โบว์เมลดารับเที่ยวกระบี่กับอาเล็ก เผยสองครอบครัวเข้ากันได้ดี อุบเรียกแฟน เรียกว่า lucky in game ไม่พอ ยัง lucky in love แบบสุดๆ สำหรับสาวโบว์เมลดา ที่ล่าสุดมงลงรับรางวัล สาวเจ้าเสน่ห์แห่งปีขวัญใจมหาชนมาไม่นาน ก็ชิงตำแหน่งพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ได้แก่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ มาแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ขนาดนี้ ขอคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวพอเป็นน้ำจิ้มสักหน่อย ให้แฟนๆได้หายคิดถึง เป็นยังไงบ้างทริปไปเที่ยวกระบี่ พอดีพี่เล็กต้องไปทำงาน โบมีเวลาว่างก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวด้วย ไปทั้งหมดสองคืน happy มาก แต่โบกับพี่อเล็กจะเป็นคนละสายกัน พี่เล็กจะชอบพักผ่อนอยากมองทะเลมองท้องฟ้า แต่โบจะชอบกิจกรรมลุยๆ สาย adventure ชอบทำนู่นนี่ อย่างน้อยได้ไปเที่ยวจะได้มีความทรงจำกลับมาในทริปนี้ ก็เลยได้ทั้งพายเรือและดำน้ำ แต่ก็ไม่ได้ดำน้ำเยอะเพราะหน้าฝนมีแมงกะพรุน ก็เลยได้นั่งเรือดูแมงกะพรุนมากกว่า แล้วก็ว่ายน้ำที่โรงแรมกับเพื่อนๆพี่ๆ จะเป็นกึ่งพักผ่อนสนุกดีค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสองครอบครัวเข้ากันได้ดีค่ะ เพราะยังไม่ตีกัน หนูชอบเข้าหาผู้ใหญ่อยู่แล้ว หนูชอบแกล้งแกล้งผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนพี่อาเล็กก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว เวลาคุยกับแม่ของโบก็เหมือนกัน เหมือนลูกชายคนนึงน่ารัก ส่วนสถานะตอนนี้ยังไม่เรียกแฟน ขอดูกันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์เอ็นดูและ support คู่เรา แต่บางทีมันก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เรามีปัญหากันอยู่แล้ว ชีวิตคนเราไม่ได้ราบรื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือการเรียนรู้ ดีใจที่ทุกคนเชียร์ แต่อย่าคาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง